อยากรู้จังใช่ไหม นี่ดูละเอียดขนาดนี้เลยนะมันต้องบอกอย่างนี้นะ
ชอบมากแต่ว่าไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
อะไรอ่ะ โอเคก็ ชื่อแมวนะคะประภาพันธ์พลอยแสงงามเนาะ3 นาที มันมาแชร์ความรู้สึกที่เข้า Global 3 อย่าง อันแรกก็คือตื้นตัน ตื้นตันนะคะเห็นตั้งแต่พี่พอลพี่เบลพี่ซี่เดินพรมแดงน้ำตาซึม เราขอบคุณทั้ง3ท่านเนาะแล้วก็แบบขอบคุณที่เป็นตัวอย่างให้ นะคะ แล้วก็ ตื้นตันตอนเห็นคุณลา เราก็เห็นคุณเทรนเพราะว่าเราว่าเขาก็เป็นแรงบันดาลใจของเรา อันนี้ความรู้สึกแบบส่วนหนึ่งแต่มีอย่างเงี้ยตลอดทั้ง2 วัน ความรู้สึกที่2ก็คือชื่นชมบริษัท บอกว่าพวกเราโชคดีมากนะคะ งาน Global Convention Unicity จัดออกมาคุณเห็นรถหรูไหม ไม่มีเลย คุณเห็นสิ่งที่เขาพยายามแสดงให้นักธุรกิจไหม เห็นไหมช่วยเหลือผู้คน งาน Exhibition สินค้าเป็นยังไง PDR เป็นยังไงคนแชร์ช่วยสุขภาพดีโหชื่นชมไหม แล้วบริษัทไม่มีหนี้สิน และลงทุนใน R&D ลงทุนในโลจิสติกลงทุนใน IT ลงทุนทุกอย่างแต่ไม่มีหนี้สินคุณว่าบริษัทที่มีวิธีคิดแบบนี้เติบโตไหมคะ พวกเราโชคดีไหมคะ ให้ตัวเองด้วย แล้วก็ความรู้สึกสุดท้ายก็คือ ขนลุก ถามว่าทำไมขนลุกรู้ป่ะ ถ้าในแง่ของผู้บริหารนะคะถ้าบริษัทบริษัทหนึ่งอะ แข็งแกร่งแค่ตลาดเดียวนะ ก็น่ากลัวไหม ถ้า Unicity เติบโตเฉพาะเกาหลีก็แบบก็อาจจะเกิดเกาหลีเป็นอะไรขึ้นมาใช่ไหม แต่คุณเห็น Crown Diamond ไหม ว่าขนลุกจริงๆที่ชอบมากๆเลยเราชอบ Crown Diamond 4 คนรอบนี้มากๆเลยค่ะ Inspire มีคุณดร.มันจดีคุณว่า Middle East จะเติบโตกว่านี้ไหมคะ คุณเห็นคุณเติ้งเวียดนามจะไปขนาดไหนคะ คุณเห็นคุณลาฟไหม แล้วคุณเห็นคุณปาตาริโก้ไหมชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ แล้วคุณว่าสี่คนนี้จะนำพา Unicity ไปถึงไหน โหเวทีหน้านี่คือแบบจะต้องเป็น Universe อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบสี่คนอ่ะคือแบบขนลุกเลยนะคือแบบเห็นเลยว่า Unicity แบบอยู่ในตลาดที่มันแบบถ้าเป็นเก้าอี้ก็คือโคตรแข็งแรงมากๆดังนั้นคุณคิดว่า Unicity จากนี้จะเติบโตไหมคะ ใครบ้างคิดว่า Unicity จะเติบโต แล้วคุณอยากจะดู Unicity โตหรือคุณจะโตไปอะไรนะใครบ้างจะโตไปอะไร ใครบ้างจะอยู่บนเวที South Korea อยู่บนเวทีกับพี่พอบ้างขอบคุณหน่อย เป็นคนที่ยกมือได้ตามนั้นขอบคุณพี่พอมาก
ขอบคุณครับ